ก็สวัสดีนะครับ ขั้นแรกเราต้องมีรูปก่อนเนาะเดี๋ยวแล้วเราก็เข้าไปที่ Drive นะครับ google.com พอเข้ามานี่ปุ๊บ แล้วเราก็คลิกขวาตรงนี้นะครับ อัปโหลดไฟล์ อัปโหลดไฟล์ของเราเมื่อกี้ถ้าเราจะเอารูปสมมุติว่าอาจารย์จะเอารูปของหลักสูตรเนี่ยนะครับ อาจารย์อัพขึ้นไป รูปมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ละนะครับ รูปเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวมันก็จะอยู่ตรงนี้ละสมมติว่ารูปนี้ใช่ไหมครับ ถ้าอยู่ในเนี้ย เราก็มากดตรงนี้แชร์รูปนี้ พอแชร์ปุ๊บ เราก็มาเลือกตรงนี้นะครับ อันนี้ restrict แปลว่า เฉพาะบางคน แต่ถ้าเรา จะให้ทุกคนเราก็กดตรงนี้ นะฮะ ก็ copy link มา อันนี้ anyone แปลว่าทุกคน เสร็จแล้วปุ๊บเวลาเราจะดูเราก็กดตรงนี้นะครับ เราก็ copy เมื่อกี้อันเนี้ยเอาไปให้คนอื่นดูได้ นะครับ ก็คือรูปของเราเมื่อกี้ ทีนี้เราจะเอานี้ไปทำ QR เราก็ copy นี้ เสร็จแล้วเราก็ไปค้นหาโปรแกรมสร้าง QR สร้าง QR ฟรี ก็กดตรงนี้ แล้วเราก็เอา QR วางตรงนี้ นี่นะครับ โอ้ไม่ใช่แล้ว นี่นะครับ ก็อันนี้ได้แล้วนะครับ เราก็กดดาวน์โหลด ก็ตั้งชื่อสมมุติว่า test ตัวนี้แหละคือ QR ที่เราต้องการนะครับ ซึ่งมันมาแล้วอยู่ในเครื่องเราแล้วนะครับ เดี๋ยวทดสอบนะครับว่าได้ไหม โอเคมานะครับ นี่นะครับ ดูตัวอย่าง